ทางม้าลายเป็นทางข้ามที่คนเดินเท้าใช้ในการข้ามถนน สี่แยกคลองสานเป็นอีกหนึ่งทางแยกที่มีผู้คนใช้ทางม้าลายเป็นจำนวนมากในทุกๆวัน ซึ่งย่านคลองสานเป็นแหล่งที่ผู้คนสัญจรผ่านไปมาเพื่อไปทำงาน รวมถึงการใช้ทางข้ามเพื่อไปขึ้นเรือข้ามฟาก จากการสำรวจเวลาในการข้ามทางม้าลายบริเวณสี่แยกคลองสานเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 15-20 วินาทีเท่านั้น ในบางครั้งก็พบอุปสรรคในการข้ามทางม้าลายแห่งนี้ คือการจอดรถรับผู้โดยสารกลางทางม้าลาย ซึ่งนอกเหนือจากเวลาที่ใช้ในการข้ามถนนที่ไม่ได้มีเวลามากมายอยู่แล้ว อาจต้องระวังรถที่สัญจรผ่านมาในช่วงเวลาสำหรับการข้ามทางม้าลายนี้อีกด้วย เช่นเดียวกับนางสาวปฐมธร ขำวง ผู้ใช้ทางข้ามแยกคลองสาน จากการสอบถามและพูดคุยถึงการใช้ทางม้าลาย เธอได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความปลอดภัยของการข้ามทางม้าลายแห่งนี้
ที่เนี่ยมันไม่มีถนนให้คนข้ามจริงๆอะค่ะ คือสมมติว่าฝั่งนี้ไฟแดงรถคันนี้ก็จะวิ่งสวนมา มันก็เป็นอันตรายนิดนึง แต่ส่วนมากรถก็ดีค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะหยุดให้เพราะว่าคนข้ามที่นี่เยอะ
ไม่เพียงแต่เรื่องความปลอดภัยของการข้ามถนน คุณอุทิศ เหรียญพิทักษ์ พ่อค้าขายลูกชิ้นใกล้ทางม้าลาย ได้เล่าถึงอุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้น และนิสัยของผู้ใช้ทางม้าลายแห่งนี้
ไม่รอสัญญาณไฟอะครับ ข้ามมาก่อนอย่างนี้ ก็ถ้ารถไม่มีเขาก็วิ่งกันเลย ถ้าแบบว่ารถเห็นรถว่างหน่อยเขาก็ไปแล้วไม่รอสัญญาณแล้ว
นอกจากนี้ ในช่วงเวลาของการเดินทางไปทำงานหรือเลิกงาน จะมีผู้ใช้ทางม้าลายจำนวนไม่น้อย ที่ยืนรอสัญญาณไฟสำหรับการข้ามถนน ซึ่งอาจส่งผลให้ผู้ที่ใช้ทางม้าลายจำนวนหนึ่ง ต้องไปยืนรออยู่กลางถนน นั่นอาจทำให้เกิดอันตรายกับผู้ข้าม รวมถึงผู้ขับขี่อีกด้วย จากการพูดคุยกับร้อยตำรวจโททวีสัชรินทร์ เจ้าหน้าที่ควบคุมจราจรสถานีตำรวจนครบาลสมเด็จเจ้าพระยา ถึงเหตุผลของการปล่อยสัญญาณไฟจราจรและปัญหาที่เกิดขึ้นว่า สัญญาณไฟไม่สามารถปล่อยได้ตรงตามความต้องการของคนข้าม อันเนื่องมาจากในถนนสายหลักมีจำนวนรถที่หนาแน่น
ทางด้านเจริญรัตน์จะตั้งไว้ประมาณ 20 วิ แต่ทางตรงจะตั้งไว้ประมาณ 60 วิ ซึ่งทางเจริญนครเนี่ยจะเป็นทางสายเมน ถ้าเกิดเราตั้งในเจริญรัตน์มาก ทางสายเมนจะติดยาวมาก
วิธีพื้นฐานสำหรับคนข้ามถนนโดยใช้ทางม้าลาย ถ้าคนที่ข้ามรอสัญญาณไฟจราจร ถือเป็นสิ่งที่ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้ในระดับหนึ่ง แต่ด้วยสัญญาณไฟจราจรสำหรับคนข้ามมีเวลายาวนาน ทำให้คนข้ามถนนจำเป็นต้องข้ามก่อนสัญญาณไฟ จนอาจเกิดอุบัติเหตุที่ตามมาได้ ซึ่งก็ไม่อาจจะตัดสินได้ว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นมานั้น มาจากสัญญาณไฟจราจร หรือพฤติกรรมของผู้คนที่ข้าม